สระแก้วเมืองมโหสถสระน้ำโบราณ 1,500 ปีนะครับสระแก้วเมืองมโหสถสระน้ำของกษัตริย์ไว้ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์สระแก้วเป็นชื่อที่ชาวบ้านใช้เรียกสระน้ำโบราณเมืองมโหสถอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่นอกคูน้ำกำแพงเมืองมโหสถด้านทิศใต้ชื่อจริงของสระแก้วนะครับมีเรียกว่าอย่างไรไม่พบหลักฐานบอกไว้แต่สภาพที่เหลืออยู่นะครับก็เป็นพยานยืนยันว่าเป็นสระศักดิ์สิทธิ์ใช้ในพิธีขอฝนของกษัตริย์เมืองมโหสถเมื่อ 1,500 ปีมาแล้วเฮราหรือมกรลายสลักขอบสระแก้วเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในจินตนาการของคนยุคนั้นทำกริยาอ้าปากคายความอุดมสมบูรณ์บันดาลความเจริญในพืชพันธุ์ข้าวปลาอาหารนะครับผนังขอบสระแก้วสลักลวดลายเป็นรูปสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ชนิดต่างๆเพื่อขอความอุดมสมบูรณ์ให้บ้านเมืองและก็ราษฎรเช่นช้างเฮราหรือว่ามกรนาคเป็นต้นรูปสลักที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจของกษัตริย์ก็คือสิงห์และก็หมูป่าโดยมีรูปอื่นๆประกอบอยู่ด้วยทั้งรูปเทวดาเหาะและก็ลวดลายพันพฤกษา สระด้านทิศตะวันตกเป็นซอกยื่นออกไปแล้วก็มีทางขึ้นนะครับทางขั้นบันไดสลักบนพื้นศิลาแลงธรรมชาติเป็นทางขึ้นลงสระแต่เดิมอาจมีอาคารสร้างด้วยไม้ใช้เป็นปรำพิธีด้านทิศเหนือมีร่องรอยหลุมเสาปรำพิธีสลักอยู่ตรงกลางลานหินที่ยื่นล้ำเข้าไปในสระก็แสดงว่าเคยมีท่าน้ำเป็นเครื่องไม้เครื่องมือยื่นลงไปในสระเพื่อประกอบพิธีกรรมเช่นพิธีขอฝนสงสนานเป็นต้นนะครับ